โอ้โห อยู่ครับ ยังเหลืออยู่ครับ
โอ้โห
ไหม ตันไหม
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รัก RC ทุกคนนะครับ รักในงานเครื่องบินบังคับหรือ hobby ครับ เป็นงานอดิเรกนะครับ วันนี้ผมก็มี เอฟ ยี่สิบสอง ปีกหกสิบเซนมาฝากนะครับ บินง่ายงบประหยัดนะครับ ในตัวลำผมก็จะมีลวดคันชักให้พร้อมนะครับ เพราะว่าเป็นการดึงระบบมิก ระบบนี้จะตอบสมองสนองมือได้ไวนะครับ แล้วก็จะมีขาฮอนไปให้ครบนะครับ สี่ตัว อุปกรณ์ที่จะต้องมีไปในลำให้ลูกค้านะครับ เป็นอุปกรณ์พื้นฐาน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งหางองศาของ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับ เอฟ ยี่สิบสอง ไม่ได้ตั้งหางตรง แท่นมอเตอร์เราก็มีไปให้พร้อมนะครับ สังเกตลูกศรนะครับ ลูกศรนี้เป็นทางออกของสายไฟนะครับ แล้วเวลาเราจะใส่ก็เรายิงกาวที่ปีกครับ แล้วก็ยัดใส่เข้าไป แล้วก็เอียงขวาเล็กน้อยยืนอยู่ข้างหลังเครื่องบินนะครับ ลดแรงบิด แล้วนี้ก็จะเป็นตัวฟินต้านะครับ พอดีวันนี้น้องเขามีคลิปบินยัดสี่เซลล์นะครับ มาฝากกันนะครับ ชุดไฟรองรับตั้งแต่ สอง สอง หนึ่ง สอง สองพันสอง สองพันเจ็ด สามพัน นะครับ แบต สองพันสอง แล้วก็ speed ก็จะต้องตามที่ว่าจะใส่มอเตอร์เท่าไหร่นะครับ มาดูในช่อง ข้างในนะครับ ช่องข้างในผมก็จะมีตีนตุ๊กแกมาให้พร้อมนะครับ เพื่อที่จะการต้องการแปะแบตนะครับ นะครับ สวยๆนะครับ เป็นงานโฟมแผ่นนะครับ ไปชมคลิปบินพร้อมๆกันเลยนะครับผม
อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกับ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับ เป็นตัวปีก หกสิบ เซน จากที่เราเคยเห็นคลิปกันก็จะเป็น สาม เซลล์นะครับ วันนี้น้องเขามาลอง สี่ เซลล์เลยนะครับ ยี่ห้ออะไรครับ พอดีเลยครับ สี่ เซลล์รุ่นนี้เป็น สี่ เซลล์ขนาดบาง ก็เลยเสียบเข้าช่องได้พอดีเลยเนาะ
โอ้พอดีเป๊ะ
สี่ เซลล์ สามพัน มิลลิแอม มอเตอร์ มอเตอร์อะไรครับ
มอเตอร์สองสองหนึ่งเจ็ดสามพันเค
เลคอนนะครับ
วีเลคอน
เลคอนอันนี้รถใบนะครับ รถใบ อันนี้ใบ ใบ ใบห้า ใบ ใบตัดครับ
ใบตัดใบสูตรซะด้วย
speed เท่าไหร่ครับ
speed หกสิบ เอ ครับ
หกสิบ เอ มันก็มี speed สี่สิบ สี่เซลล์ก็ก็ใช้ได้โอเคนะ ขวาขวายกซ้ายซ้ายยกเป็นการใช้ระบบ mix นะครับ เอาครับผมสี่เซลล์สี่เซลล์เราก็มาลองกันดูนะครับก็ไม่ได้ชั่งนะครับน้ำหนักปกติพร้อมบินมันอยู่ที่อะไรหกขีด
ประมาณหกเจ็ดขีดครับ
แต่อันนี้น่าจะเจ็ดแปดขีด
ประมาณนั้น
โอ้โห สักหัวลงอะ
เข้าลาย
ลองลองเข้าลายสักสองรอบก่อนก็ได้ครับเพราะว่ายังไม่คุ้น
นานเลยนะ ยังยังไม่คุ้นเท่าไหร่ จะพยายามไม่ไปไกลมาก นี่คันเร่งประมาณ ไม่ถึงสี่สิบอ่ะ <laughs> นี่ห้าสิบ เดี๋ยวขอวนสักสองรอบ <laughs> โอ้โห นิดหน่อย จะเอาเลยไหมเล่า
ต้องฉีกฉีกออกไปข้างหน้านู่นอ่ะ
ไปตรงถนนเลยใช่ปะ
เออ ขวาออกไปอีกขวาออกไปอีก เออ อีกขวาอีกเออเราเราเราจะทิ้งโค้งมาได้พอดีซัดเลย มาแล้วครับ
อย่าอัดนานครับอย่าอัดนาน
ครับข้ามหัวครับไม่ไม่ไม่ผ่านครับข้ามหัว
อ๋อเมื่อกี้ครับหมอ
โอ้ข้ามหัวไม่ได้ครับ ไปอีก
ต้องตามถนนเลย
เออ ต้องไปข้างหน้าเราอ่ะอันตราย แต่มันสูงอ่ะมันดู ดูดูแบบเงียนคอดู
โอ้โหหลุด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 
หลุดโค้งครับอีกตามเคย
โอ้ยยังไม่เสียน
แกงต้องไปนู่นเลยฉีกไปทางต้นตาลนู่นนะเห็นไหม ฉีกไปทางต้นตาลนู่นอ่ะแล้วเวลาเราเข้าโค้งอ่ะมันจะเข้าลายเราพอดี
เหรอ
อ่าทีเนี้ยเข้าโค้งมาเลย แล้วมันจะไม่เลยเรา นี่ไงเข้าอีกเข้าอีกเข้าโค้งอีกเข้าอีกเออเข้าอีกนั่นแหละเข้าอีก
พอเห็นไหม
อันนี้แค่ใบสงวนนะครับใบตัดนะครับเนี่ย
<laughs>
<laughs>
พอดียังไม่เรียนไม่เซียนเรื่องลายเท่าไหร่
เออ ปกติครับทั่วไปอ่ะเราเราจะเราจะไม่ไปทิ้งไปทิ้งไปนู่นครับเราต้องทิ้งไปนู่นเยอะๆครับเพื่อที่จะมี มีพื้นที่ในการเลี้ยวโค้งไม่ให้เครื่องบินมามาแนวนี้ อ่าเราเครื่องบินต้องมาแนวนี้แน่นอน นี่ครับ น่าจะสุด
สุดแล้วเมื่อกี้สุดครับ <laughs> คือไหลไหลมาตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว
สุดไหม สุดไหม อีกสักรอบได้ไหม
ได้ครับ
บวมไหม
เอ้ยบัวไม่เป็นไร
<laughs>
ต้องขึ้นสูงๆแล้วดิ่งลงเนาะ
ดิ่งช่วยหน่อยครับแล้วมันแบตมันหนัก มาแล้ว
ตันตัน
ตันไหมตันไหม
ตันแล้ว
ตันไหม
ตันไปแล้ว โอ้
<laughs>
ลงยังไงดีล่ะทีนี้
นู่นเลย โอ้ฟ้าวันนี้สวยด้วย อันนี้ฟ้าหลังฝนครับ
มาครับเวลาเอาลงเนี่ยแหละช็อตสำคัญ
ลงทางนี้ลงยากครับแกง
ฮะ
มันลงยากเวลาเราหย่อนตัวมันมันติดหัวเสา เราต้องไปลงฝั่งนู้นอะลองลองลงแกงลองเออไล่ฝั่งนู้นมาเออ
นู่นนะ
ลองไล่จากฝั่งนู้นมาแล้วมันไม่มีอะไรบดบังพื้นที่การหย่อนตัวไง
อ๋อโอเค
ฮะ
มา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 
ตัดเลย
ฮะ
ตัดเลยตัดกันเร่งเลย ถ้าไม่ตัดมันมันเดี๋ยวมันจะไม่ลง เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยยังไงเนี่ย
นี่แหละตัดกันเลย
เฮ้ยแล้วตอนที่ตอนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนี่รับปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะ
โอ้
พอถ่ายคลิปนี่เอาไงแก้ตัวไหมนะ
ไม่แก้แล้ว มีเก่งนิดหน่อย ปัดโธ
เราก็นึกว่าจะลงแบบสไลด์เนียนๆ
มันมันเขินกล้องไปหน่อยนะ
เอา เอาวัดวัดแบตดูกันนะ
วัดดูหน่อย
อ่ะมาดูหน่อยว่าว่าว่าเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เอาใครเหลือเท่าไหร่อะ ถอดกันนะ โอ้โห
โอ้หนักเลย
อาการหนัก
<laughs> ก็ถือว่าต่ำอ่ะลงต่ำเยอะแต่ก็ไม่แน่ครับเวลาหายร้อนแล้วก็จะขึ้นมาอีกแต่ก็สมควรที่จะชาร์จไว้อยู่ที่
ครับ
แปดจุดสี่ แปดจุดห้า นะครับ โอเคนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ผ่านครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ